สวัสดีนะชาว Socialcam เพิ่งตื่นนอนเมื่อคืนนะไม่ได้ล้างอ่ะ วันนี้ก็คิดถึงหลังจากกลับเมืองไทยนานไม่ได้อัด Socialcam เนาะ ก็เลยมาอัดกันให้ดูนะ คิดถึงเขาเปล่า นี่ดูที่นอนเขาสิ ลายแมนยูด้วยนะ แดงทั้งที่นอนเลยแต่คนดำ อีหมวกตก <laughs> วันนี้จะไปดูหนังกับเพื่อนสาวว่า ก็เลยต้องรีบตื่นแต่งตัวไปหานาง เพราะนางเป็นคนที่ตื่นสายต้องไปปลุกถึงบ้าน โอเคปะ ก็โอเคเนาะ มาอัดให้ดูใช่ไหม คือคิดถึงกันกด follow กันเยอะๆ ถ้ารักกันก็กดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ได้ก็ดี โอเคปะ ไปแล้ว ถ่ายสภาพหน้าเหี้ยให้ดู บ๊ายบาย